จับนมกันแล้วว่า พี่ว่า แลน อ่า ย่าน้ำขวดกำลังนั่งไว้กันแล้วว่า เออ บอกเมสเซจตัวนี้ M S N ยังเนี่ยเออ เออ เมสเซนเจอร์ยัง เออนะครับจัดทีมร่างไว้นะลูกผู้ใดมักเล่นวินนิ่ง ทีมที่พ่อสักบากเออ ใส่ยี่ห้ออัมโบนะ เบอร์สี่สิบ พอดี ใส่เบอร์สี่สิบพอดีนะ ถุงเท้าสองคู่ ถุงเท้าทั้งในนั่น เป็นถุงเท้านักเรียน ของโรงเรียนไหนก็ได้แล้วเอารูปสร้างกลใส่ตีนน้ำเด้อ อ่าเพราะว่านี่เขียนไว้เวลานั้น อดิศักดิ์ ธานีเนียม โรงเรียนช่างกลอุดรธานี แล้วเราจะวงกลมไว้นี่ ข้างนี้ตอนเราลงเตะบอล โอ เอ็ก อ่า แผลเป็นแล้วถ้าเบิ่งนะ